หมีอ้วงใช่ไปแล้วแบบเป็นหมีน่ารักที่สุดในโลกเปลี่ยนจากลิงเป็นหมีแล้วลรอชีวิตมันไม่มีอะไรง่ายจริงๆเนาะ ลืมไปเราเป็นหมีนี่นาเราเป็นใช่แต่ว่าเขาบอกว่าหมีน่นารักที่สุดในโลกมันอาจจะไม่ใช่เราไม่เป็นไรเราอาซูมว่าเป็นเราไปกะ เร,เ,เราแหละเราแหละเออเราแหละเราเราเป็นหมีข่าวตัวนั้นแหละเอเอ,เ,อเราเออเราเราแหละมันจะเป็นหมีอื่นไปได้ไงด้อมหมีห้องเรามันเป็นหมีมันก็ต้องเป็นหมี <c oughs> ใช่ถูกต้องทุกคนหัวไวมากฉ <c oughs> ลองของขวัญรับกันตัวนั้นมันอ้วนพิมพ์ก็อ้วน พิมพก็อ้วนพิมพจะอ้วนก็วันเนี้ยมีมีมไรเถียงเพิ่มไหมคะเดี๋ยวจะได้ลองเพลง <laughs> เพราะว่าเอาเอาจริงปะยังไงพิมพก็เป็นหมีตัวนั้นแหละใครจะว่าไงก็ช่างพิมพเป็นหมีขาวตัวนั้นนะ <laughs> มันจะเป็นให้ได้เดี๋ยวช่าหลองของคว,วันลบก่อน <c oughs> Look at this t o l l Isn't it neat Would you think my collection complete Would you think I'm the girl The girl who has everything Look at this c r o e t r e a s u r e and top Looking around here, you think? Sure, she's got everything. I've got gotchas and gizmos aplenty. I've got pussies and wusses galore You want to think about? I've got 20. But who cares? No big deal. Are. I wanna see, wanna see them dancing, walking around on toes. What did you call them? Uh, feet. <laughs> Flip in your fins, but don't get too far. Legs are required for jumping and tissing, strolling around the town. What I want again? Uh, street. Go swimming, ready to stand. Ready to know what time, if people you know. I ask them my question and get some answer. What if I earthen, What was this? What's the word? เป็นพาดออฟเดฟเวลด์ที่ที่พลังการมากตบท้ายด้วยเซบาสเตียนนะคะแล้วเมื่อกี้ก็มาทั้งทะเลเลยค่ะเมื่อกี้แมงกะพรุนมาของขวัญรับก็คือเข้ามากขอบคุณมี่ต้นไม้นะคะสวยมากประทับใจอ่ะ คือของขวัญมันแบบเกามาขอบคุณนะคะที่อดหลับห้านาทีเพื่อสร้างเอมวเม,มื่อ <laughs> กี้ให้มิวกินไหนนะคะพี่ต้นมา